รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 โดยนางสาวยุวเรศโพธิปัสสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีสุข และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกุงหินลาดโคกเจริญ ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา นางสาวยุวเรศโพธิปัสสาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีสุข ได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 และจุดเน้นของสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านศรีสุข เปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on hand ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2564 และวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2565 และเปิดทำการสอนเต็มรูปแบบออนไซต์ครบ 100% ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2564 โรงเรียนได้บริหารจัดการเรียนรู้ของนักเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ใช้กระบวนการสอนแบบบูรณาการ ใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอน ควบคู่กับการส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนา เพื่อนำทักษะกระบวนการมาประยุกต์ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand และ on demand ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 พร้อมไปกับการขับเคลื่อนโครงการแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา และเสนอแนวทางพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเดินทางไกลและผจญภัย การเปิดกองของลูกเสือเนตรนารี โครงการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมโครงการค่ายพุทธธรรม นอกจากนี้ยังมีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนตามปฏิทินการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มอบหมายให้ครูและบุคลากร ปฏิบัติหน้าที่ตามภาระงาน 4 กลุ่มงานในสถานศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายงานที่ชัดเจน เพื่อรับผิดชอบงานโครงการต่างๆ ทั้งด้านการบริหาร การจัดการเรียนการสอน และงานพิเศษอื่นๆ โดยครูใช้นวัตกรรมมาบูรณาการ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น
ศิษย์ทุกคนบูชาครู เป็นนิสัย มันฝึกฝนเขียนอ่านให้ก้าวไกล
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านศรีสุข ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินโครงการดังนี้ 1. คิดสีสุขยุคโควิด เพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจ อยู่อย่างกลมกลืนและปลอดภัยจากโควิด -19 นักเรียนมีวินัยกล้าแสดงออกและเป็นนักประชาสัมพันธ์ 2. นวัตกรรมการจัดการขยะในโรงเรียน เปลี่ยนถุงนมเป็นเปลยวน เปลี่ยนขวดเป็นสวนสวยด้วยมือเรา
สมัครสมานทั้งน้องพี่ สีแสด
ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียน จัดให้มีการอำนวยความสะดวกด้านการให้บริการชุมชน ได้แก่หน่วยงานทางการแพทย์ เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีน บริการสถานที่ในการจัดประชุมของสภ.ในพื้นที่ของอำเภอสีชมพู จัดส่งบุคลากรและนักเรียน เป็นตัวแทนเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดงานบุญประเพณีต่างๆ ภายในเขตบริการ ร่วมเป็นประธานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งท้องถิ่น ระดมงบประมาณในการพัฒนาสภาพแวดล้อม จุดล้างมืออย่างเพียงพอ และจุดเช็คอินที่สวยงาม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ในการดำเนินโครงการประจำปีงบประมาณ
เป็นเด็กไทยทันสมัย
ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมพัฒนา แนวทางการนำข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement สู่การปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ 2565 ประชุมสัมมนาทางวิชาการ มาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้มาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นฐานในการบริหารจัดการ ประจำปี 2564
ปัญญามหาศาล ใจเบิกบานสมัครสมาน
ด้านผลงาน โรงเรียนบ้านศรีสุขได้รับการรับรองมาตรฐาน การประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา
เพราะเรามี
การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565
จะนำพาให้พวกเราฉลาดเฉลียว มีจัญญารักใครเป็นกลมเกลียว แสนปราดเปรียวทั่วแคว้นขจรไป โรงเรียนดีคุณภาพประจำตำบล ศิษย์ทุกคน